ถ้าให้พูดถึงศิลปินหมอลำหญิงมากความสามารถ แต่ยังโดนดราม่าอยู่ และยังเป็นเหยื่อโซเชียลอีกหนึ่งราย ปฏิเสธชื่อนี้ไม่ได้เลย ก้อย ชาลินี และยังเป็นประเด็นที่ยังถกเถียงกัน สืบเนื่องจาก FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นบุคคลที่น่าสงสารเช่นเดียวกัน อยู่เฉยๆก็โดนไปกับเขาด้วย เพราะ FC บางคนไปทำตัวไม่น่ารัก จนกระทบกับศิลปิน เรื่องมิยูวา ก้อยชาลินีได้ cover เพลง สาวแหล่บ้านนา แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ ไม่รู้ว่าเป็น FC จริง หรือ FC ปลอม โดยได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ชอบอุ๋งอิ๋ง เวลาร้องธรรมชาติดี เข้ามาอวยศิลปินตัวเองในพื้นที่ของศิลปินคนอื่น งานนี้ก็ไม่แปลกที่ FC ของศิลปินดังกล่าว อย่างก้อยชาลินีจะไม่พอใจ โดยก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับไปว่า ไม่มีมารยาทที่บ้านไม่สอนมารยาทเหรอคะ ใครจะยังไงก็ช่าง เราชอบฟังเพลงของก้อย ฟังแล้วสบายหู เสียงหวาน สวยพร้อม ก่อนจะเม้นอะไร ช่วยให้เกียรติศิลปินด้วยนะคะ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน คุณรักศิลปินของคุณ เราก็รักศิลปินของเรา เป็นกำลังใจให้นะคะ คนสวยของหนู ไม่ทันใดนั้น ก็มีคนแคปไปลงโดยโพสต์ว่า นี่ขนาดเพิ่นแจ้งใต้คลิปวิดีโอแล้ว ไม่ชอบให้เลื่อนผ่าน ยังมีคนไม่รู้กาลเทศะหลุดมาอีก ต่อมาในขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์อย่างดุเดือด สนั่นหวั่นไหวกันเลยทีเดียว โดยได้คอมเมนต์ว่า แบบนี้ผมว่าเบสิก ถ่อยเป็นสันดานอยู่แล้ว แต่ไอ้ที่ทักไปด่าเขาส่วนตัว มันน่าจริงๆ น่าไปเจอกันที่บนบัลลังก์หน่อย ขนาดบ่ม่วน ยังไปสาระแนฟัง สาระแนเม้นเขา ซุมปากอย่างใจอย่าง โอ้โห เรียกได้ว่า แต่ละคอมเมนต์ดุเดือดอีหลี แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้บ่แม่นความผิดของน้องอุ๋งอิ๋งเลย แต่เป็นความผิดของแฟนคลับ ที่บ่รู้จักกาลเทศะ ไม่ให้เกียรติศิลปิน เลยเฮ็ดให้ผลกระทบ ต้องมาลงที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะทุกครั้งที่ก้าวล้ำพื้นที่ของศิลปินคนอื่น ก็จะอ้างชื่อน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเวลา ทำให้คนเริ่มคิดแล้วว่า นี่เป็น FC จริง หรือ FC ปลอมกันแน่ เหมือนเอาชื่อน้องอุ๋งอิ๋งมาแขวนเพื่อให้คนมาลุมด่า สุดท้ายก็ขอเป็นกำลังใจให้ก้อยชาลินีรวมถึงตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่ดราม่าเลยทีเดียว ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็โดนดราม่าตลอด ซึ่งเกิดขึ้นกับศิลปินหญิงนะครับที่เป็นเหยื่อของโซเชียลทั้งหลาย ก็ต้องขอเตือนนะครับว่าก่อนสิพิมพ์อีหยัง ก็ต้องพิมพ์ให้สร้างสรรค์ ถ้าพิมพ์บ่สร้างสรรค์ ไปล้ำเส้นเขาแล้ว เขาอาจสิฟ้องได้ เจ็บหนัก ควักเงินแทบบ่ทันเลยนะครับ เห็นหลายรายแล้ว ไหว้สวย รวยกระเช้า แบบนี้ก็บ่เอานะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ขับเคลื่อนด้วยเงิน ดังนั้นแล้วก็ต้องเตรียมเงินไว้เยอะๆเลย ถ้าเกิดปากดีนะครับ ก่อนจะทำอะไรคิดให้ดีๆนะครับ ทุกการกระทำล้วนมีผลกระทบเสมอ